สำหรับคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระติกน้ำนะครับกระติกน้ำที่มีปัญหาเรื่องของการเมื่อเปิดฝามาแล้วจะทำการวางพื้นแบบนี้ ก็จะทำให้ฝาด้านในของกระติกนะครับเปื้อนจากงานฝุ่นละอองหรือเศษสิ่งของที่วางกับพื้นนะครับ เราแก้ปัญหานะครับโดยใช้ หูของกระติกนะครับวางที่ขอบกระติกแบบนี้นะครับ เมื่อ เราเปิดฝากระติกออกมาก็ทำการวางที่ขอบกระติกแบบนี้นะครับก็จะทำให้ง่ายเลยนะครับไม่ต้องวางพื้นเนี่ยนะครับเมื่อใช้งานก็ทำการปิดได้เลยหรือหลายๆท่านนะครับที่ฝากระติกนะครับ ไม่มีหูแบบนี้นะครับให้ใช้ขอบฝากระติกนะครับเนี่ยนะครับ ใช้หูหิ้วกระติกเนี่ยนะครับ ในการ สอดรัดเข้าไปแบบนี้ ในการเปิดฝากระติกก็จะทำให้ฝากระติกเนี่ยอยู่กับ ขอบกระติกได้ง่ายเลยครับเนี่ยนะครับเปิดมาเมื่อไม่มีหูนะครับสอดเข้าไปกับหูหิ้วกระติกแบบนี้นะครับเนี่ยครับก็จะทำการวางฝากระติกได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยครับเป็นวิธีการง่ายๆครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับ